ครับวันนี้จอนนี่แฟมิลี่มาเยี่ยม
จอนนี่ครับผมมาเยี่ยมครับ
จุกรูจุกรูนะ
ขอบคุณ
ก็ฝาก FC ทนายคลายทุกข์ก็แวะไปดูเขาด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นรายการแนวไหนนะ
รายการข่าวครับผมอ่านข่าวเล่าข่าวอะไรเงี้ยแล้วก็ลงข่าวภาคสนาม
ข่าวเท็จหรือว่าข่าวจริง
จริงอย่างเดียวครับ
จริงอย่างเดียวนะ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ข่าวเท็จเห็นมีบางช่องข่าวเท็จทุกวันเลยจะไปตรวจคนนั้นคนนี้พอเผลอปุ๊บบ่ายก็ขายของละ
เหรอ อ้าวเหรอโอ้โหไม่น่าเลยคุ้นๆครับผม
อ๋อ <laughs> คุณไหม เช้านี่ไปรัฐสภานะตรวจวุฒิตรวจอะไรต่างบ่ายไปไง ขายสินค้าแล้ว
ขายของ
คุณไม่ทำงั้นนะ
ไม่ทำครับ
อย่าไปทำเลยนะ
ไม่หิวแสงแบบนั้นครับ
ไม่เพราะมันไม่มีใครซื้อแล้วแสงก็ไม่มีด้วยไงเห็นผมกดเข้าไปดู28คนนะครับนะสมเพศเวทนาเลยนะครับ
เหรอครับ ครับ
จุกรู
ทุกคนครับผมเยี่ยมครับอาจารย์
จุกรูจุกรูวันนี้คุณต้นอ้อ แวะมาเยี่ยมผมนะครับแล้วก็มาปรึกษาคดีว่าจะฟ้องใครเพิ่มนะก็น่าจะติดคุก4-5 คนนะคนแรกก็ตัดริบบิ้นนะจัดหาทนายความแล้วก็แฉ นะครับตกบ่ายก็เป็นไงนะ
ขายของ
ขายของนะครับแต่เข้าไปดูแล้วมีคนดูอยู่ประมาณไม่เกิน30คน
30 คนถ้วน
ครับนะก็ติดตามช่องคุณต้นอ้อนะครับ จุกรู ถึงเท่าไหร่ 30
เยี่ยม ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่บ้าน FC ทุกท่านอยู่ในช่องจอนนี่ แฟมิลี่กันเหมือนเดิมนะครับก็ทุกท่านก็คงได้ดูแล้วแหละนะครับผมคลิปสั้นๆนะครับผม1นาที เศษๆนะครับที่ถ่ายอยู่กับทนายเดชาทนายคลายทุกข์นะครับทุกท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะผมคงไม่ต้องบอกว่าใครอะไรไงแต่คือจะเล่าให้ฟังก็คือว่าไปทำอะไรบ้างนะครับผมมี การพูดคุยอะไรกันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ คดีของพี่อ้อนั่นแหละนะครับผมก็คงพูดได้แหละเพราะว่าพี่อ้อแกก็เปิดตัวแล้วว่าไปหาทนายเดชา <laughs> แต่เมื่อวานนี้ผมก็ยังไม่ได้พูดนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมไงเพราะผมก็ไม่รู้ นะครับก็ไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้คุยรายละเอียดกันนานอยู่พอสมควรก็ น่าจะประมาณสัก2ชั่วโมงได้ไหมผมไม่แน่ใจประมาณ2ชั่วโมงแล้วกัน นะครับ ก็โดยสรุปแล้วก็ออกมาดีนะครับผมในเรื่องของพี่ต้นอ้อนะหลายคนก็เป็นห่วงผมก็เลยพูดนิดนึงว่าให้สบายใจได้ นะครับเพราะผมไปอยู่ในเหตุการณ์ผมไม่โกหกอยู่แล้วผมไม่ตอแหล นะครับก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย นะครับในตรงนั้นไปแต่ผมดูแล้วเรื่องไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกนะครับผมไม่ได้ใหญ่เหมือนกับที่เขาพูดนะเหมือนกับที่เขาเล่นข่าวกัน นะครับผม มันก็ แก้ไขได้พูดง่ายๆนะครับผมในแก้ไขในตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นแหละนะครับผมไม่มีอะไร นะครับแล้วผมก็โชคดีมากเลยได้ไปรู้จักอีกหลายๆคนนะครับไปรู้จักทนายอีกหลายๆท่าน ทนายที่อยู่ในเครือนี่แหละนะครับผมอยู่ในฝั่งของ ทนายเดชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยู่ทางฝั่งของพี่อ้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ไปรู้จักกันหลายคน โชคดีโชคดีมากๆนะครับเผื่อว่าผมมีคดีอะไรบ้างก็จะได้ปรึกษาอะไรอย่างนี้แหละนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีคดีกับใครหรอกนะครับ ยากอยู่เพราะผมไม่ใช่ช่องผมไม่ใช่แนวช่องด่าคนเอาพูดง่ายๆถ้าใครจะฟ้องผมนี่ก็ มันก็ฟ้องยากผมก็กล้าพูดเลยว่าฟ้องยากอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครที่จะแบบจะขุดผมจะอะไรผมเนี่ยผมให้ขุดเลยครับผมไม่มีเรื่องที่แบบ เสียหายนะครับผมแล้วก็ไม่มีเรื่องคดีความอะไรติดตัวมามันไม่มีสักอย่าง นะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องที่แบบไปทำสิ่งที่ไม่ดีไว้กับใครผมก็ไม่มีเหมือนกัน นะครับ ผมใช้ความรู้ความสามารถในการ แลกเงินใช้คำนี้แล้วกันนะใช้ความรู้ความสามารถในการแลกเงิน นะครับต้องใช้คำนี้เลย จะได้เข้าใจง่ายๆตรงๆเลยครับผมอย่างผมทำ YouTube อย่างเงี้ยผมก็ใช้ความรู้ความสามารถในการทำ YouTube เพื่อที่จะให้ผมได้มีรายได้รายได้ก็คือเงินผมก็เลยตีคำว่าเงินมาเลย นะครับอันนี้เล่าเบื้องต้นให้ฟังกับของผมนะแต่ส่วนตัวที่ผมได้ยินมาตอนนี้ก็บางคนก็ เอาไปพูดแหละฝั่งตรงข้ามของพี่อ้ออย่างเงี้ย นะครับคือผมต้องบอกแบบนี้ว่า ผิดถูกให้ศาลตัดสินนะครับเรื่องของพี่อ้อให้แกแก้ไขปัญหาด้วยตัวของแกเองเราเป็นคนนอกเราไม่เกี่ยวเพราะเราไม่รู้ ที่มาที่ไป ของพี่อ้อนะครับต้องบอกแบบนี้ว่า แล้ว ที่ผมมองว่า เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยนะครับเรามีความเห็นที่ตรงกันเราอยู่ทีมเดียวกันเราก็ต้องให้กำลังใจกัน แค่นี้จบในส่วนของผม นะครับอันนี้ชี้แจงแบบนี้ แล้วผมไม่ได้คบพี่อ้อด้วยผลประโยชน์ หรือ ใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นทีมของทนายอนันต์ชัยนะครับอาจารย์อดิเทพนะครับผมที่เป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับผม ที่อยู่ไอ้วังน้อยนี่นะครับ วันนี้ผมก็มาหาอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะให้ช่วยสอนการทำ YouTube นะครับฉะนั้นแล้ว ผมเนี่ยบอกแบบนี้เลยว่าผมมาอยู่ในจุดที่แบบ ก็คือแบบมีมิตรภาพที่ดีมากๆนะครับแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์กันหลายท่านที่รู้จักนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถ เยอะนะครับผมไปรู้จักมหาหมีอย่างเงี้ยโอ้ผมภูมิใจเลยคือได้ฟังมหาหมีพูดเรื่อง หลักกฎหมาย นะครับผมพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยผมก็ชอบนะผมชอบฟัง นะครับ พี่ยุทธแกก็เล่าให้ฟัง แล้วสิ่งสำคัญเลยนะครับผมไม่ใช่คนหิวแสงนะครับไม่ใช่คนแบบ วิ่งชนสื่อนะครับผมออกแสงหาแสงหิวแสงไปหาด่าคนหรือ วิ่งเข้าไปหาคนนั้นเข้าไปหาคนนี้เพื่อที่จะอยากจะรู้จัก อยากจะสนิทกับคนนั้นคนนี้ไม่คือผมไม่เคยมีนิสัยนี้มาก่อน ย้ำว่าผมทำ YouTube มา9 ปีทำไมผมถึงไม่ดังล่ะเพราะอะไรเพราะผมไม่เคยวิ่งไปชนตรงนั้นไม่ชนตรงนี้ ไม่เคยวิ่งชนสื่ออย่างที่บอกไปไม่เคยวิ่งชนคนดัง เก็ตไหมครับทุกท่านฉะนั้นแล้วผมทำด้วยความจริงใจกับพี่น้องประชาชนแล้วการที่ผมได้มารู้จักหลายๆท่านเนี่ยคือว่าผมแค่มาลงพื้นที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับไปหาความจริงเกี่ยวกับคดีเชื่อมจิต นะครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมทำมันเป็นประโยชน์พอเป็นประโยชน์ปุ๊บนะครับผมพี่อ้อก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เอาไป นำเสนอต่อ นะครับผมแล้วเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในรูปคดีนะครับทนายอนันต์ชัยก็เหมือนกันนะครับก็จะมีคนที่แบบรู้จักผมใช่ไหมล่ะเขารู้จักผมในสื่อนี่แหละในสื่อผมนี่แหละนะครับก็เลยไปแนะนำนะครับผมให้ผมได้รู้จัก นะครับนี่ผมก็เลยแบบ มันเหมือนกับว่า ผลบุญดีกว่าตอบแทนเราให้เราไปรู้จักคนดีไม่ใช่ว่าเราไปวิ่งหาคนนั้นคนนี้ถามว่าถ้าผมเป็นคนไม่ดีเนี่ยนะครับผมเป็นคนชั่วคนเลวเป็นคนที่แบบหาแสงหาผลประโยชน์ถามว่าผมจู่ๆผมจะไปทักอ้าวพี่อ้ออาจารย์อนันต์ ทนายอนันต์ชัยนะครับมาหาหมีผมไปทักหาอาจารย์อดิเทพผมไปทักหาพี่อี้ไปทักหาคนนั้นคนนี้ถามว่าเขาจะคุยกับผมปะล่ะ ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้ว ผมสร้างผลงานสร้างความดี นะครับผมแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชาวพุทธทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับซึ่งก็คงเห็นความดีที่ผมทำ นะครับหลายๆท่านก็เลย คุยกับผมได้ ผมกล้าพูดตรงแบบนี้ตรงๆเลยครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปสนิทกับใครหรือเราจะโทรไปคุยกับเขาไปเบอร์โทรมันไม่มีง่ายๆนะครับผมก็ไม่ได้แจกกันนะผมจะบอกให้ ฉะนั้นแล้วมันต้องมีสตอรี่มันต้องมีที่มาที่ไป ฉะนั้นแล้วประวัติผมให้ทุกคนเนี่ยค้นได้สืบได้ ขุดได้ นะครับช่องไหนว่า จะแฉใส่กับผมเนี่ยก็จัดมาเลย นะครับผมท้า นะครับ แล้วผมจะพูดเสมอว่าทำไมสื่อถึงแบบไม่ได้เล่นผมนะครับเล่นผมไม่ได้ <laughs> เล่นผมเรื่องอะไร <laughs> นะครับขนาดผมมีเรื่องกับเชื่อมจิตเนี่ยสื่อก็ยังไม่ตีข่าวเลยนะครับนึกออกไหมเพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่คลิปนี่เองแต่ประเด็นหน้าศาลนะครับแล้วประเด็นหน้าศาลเนี่ยผมก็เจตนาดี ผมเป็นพยานในชั้นศาลถูกต้องไหมครับผมไม่ใช่แบบว่าจู่ๆแบบไปคุยกับเขาแล้วมีเรื่องมีราวกันไม่ใช่ผมเป็นพยานออกมาปุ๊บเขาสัมภาษณ์เสร็จ เขาก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าผมไม่เคยคุยกับเขาผมก็แค่เจตนาดีไหนๆผมก็จะกลับแล้วนะครับคุณแม่ผมขอพูดนิดนึงพอผมพูดประโยคนี้ออกไปเขาก็บอกว่านิดเดียวฟ้อง รอขึ้นศาลได้เลยเขาฟ้องเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกแบบไม่โอเคกับสิ่งที่เขาพูดแบบนี้กับเรานะครับถ้าเขาแบบ ลดทิฐิลงมานะครับผมลองคุยกับผมนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะคุยกันรู้เรื่องเข้าใจปะแต่เขาไม่เปิดรับพอไม่เปิดรับปุ๊บผมก็สวนกลับไปว่าฟ้องเลยก็ฟ้องเลยผมก็ยินดีแล้วผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วผมพร้อมขึ้นศาลแล้วหนูผมก็ว่าไปใช่ไหมล่ะผมจะสู้กับคุณเลยสัก10 ปีผมจะมาซื้อบ้านที่นี่ ผมก็พูดไปแค่เนี้ยผมก็ไม่ได้มีคำที่แบบมันเสียหายหรือเป็นการคุกคามกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่แบบโต้คารมกันนิดเดียว นะครับผมอยู่แค่นั้นนะผมไม่ใช่คนหิวแสงอย่างที่บอกไปถ้าผมหิวแสงจะแค่นี้เหรอ นะครับ หลายคนบอกว่าต่อยหมัดเดียวก็ดังแล้วจบปะ นี่คือคนหิวแสงนะครับผมไม่อยากยกตัวอย่างเคส การเมืองเคสนั่นเคสเนี่ยนะครับผม หรือเคสของพี่ศรีเห็นไหมโดนต่อยหมัดเดียวดังเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ นี่คือคนที่แบบหิวแสงถ้าแบบมีเรื่องการลักษณะเนี้ยดังไปทั่วประเทศแต่ถามผมทำไหมผมไม่ทำ นะครับ แล้วถามว่าผมมีโอกาสไหมถ้าผมทำมีโอกาสด้วย แต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นเข้าใจไหมครับทุกท่านเราใช้เหตุใช้ผล นะครับในการนำเสนอในการพูดคุยมากกว่า นะครับผม แต่ผมพูดอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบเหมือนเขาอยากใช้กำลังเนาะเราก็ซึ่งหน้าเลยสิก็จัด Ten Fight Den ขึ้นมา Ten Fight Den ฝั่งของอเวนเจอร์นะครับแล้วก็ฝั่งของเชื่อมจิตนะก็จัดมาสิครับผมผู้ชายผู้หญิงใครพร้อมที่จะชกอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดมวยขึ้นมาเลย นะครับจะให้ผม fight กับทนายก็ได้ นะครับหรือกับพ่อเชื่อมจิตก็ได้อย่างเงี้ยผมก็พูดตรงๆอะนะถ้าต้องการนะครับผมไม่ใช่แบบรู้จะมาดักลุมกันอย่างงี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ นะครับเราก็ต้องสู้กันแบบมีศักดิ์ศรีนะครับผมเราก็มีรางวัล <laughs> เก็ตไหมทุกท่านทีนี้กลับมาเรื่องของทนายเดชาไม่ได้พูดเลยทีเนี้ยก็คุยกันเสร็จ สรรพเรียบร้อยก็เลยแบบถ่ายรูปกันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่แบบคุยเล่นคุยหัวกัน นะครับหลังจากนั้นก็ไปทานข้าวแต่ทนายเดชาเนี่ยแก มีงานด่วนนะครับที่จะต้องเดินทาง นะครับไปจังหวัดไหนแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เดินทางไปนะครับส่วนพวกผมก็ กับลูกน้องใช้คำว่าลูกน้องแล้วกันลูกน้องของทนายเดชานี่แหละ นะครับที่อยู่ในเครือเดียวกันก็พาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วยกัน ก็หลายคนอยู่นะครับผมไม่ได้ถ่ายใครเป็นคนถ่ายรูปไม่รู้ นะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟัง นะครับว่าที่ไปเมื่อวานเนี่ยนะครับผมที่ไปหาทนายเดชาก็ประมาณนี้ นะครับส่วนผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปหาทนายนันชัย เข้าไปหาทนายนันชัยนี่เป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่8ทนายนันชัยนัดช่วงบ่ายๆนะให้ไปสอนการทำ YouTube นี่แหละให้กับทีมงานของทนายนันชัย นะครับแต่ตัวพี่เป๊กเองแกก็คงไม่ต้องเรียนหรอกเพราะว่าแกไม่มีเวลาอยู่แล้วแต่ว่าให้ลูกน้องเรียนแล้วก็ลูกน้องก็จะได้ดูแลช่องดูแลอะไรอย่างเงี้ยให้ นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดประมาณสัก เที่ยงนะครับผมจะไลฟ์สดประมาณเที่ยงนะครับผมฝากทุกท่านมากดไลค์กดแชร์มาติดตามนะครับผมช่อง อธิเทพผาทา นะครับผม ที่เป็นอาจารย์สอนพระไตรปิฎกสอนป.โทป.เอก นะครับผม แล้วก็อาจารย์เทพก็ไปออก สื่อออกรายการออก โหนกระแสอยู่บ่อยครั้งนะเพราะว่าไปให้ความรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะครับผมในเรื่องของการบิดเบือนพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับศาสนานี่ก็จะมีอาจารย์เทพไป นะครับผมประมาณนี้ซึ่งก็โชคดีมากที่ได้รู้จักอาจารย์เพราะว่าก็รู้จักผมทำข่าวเชื่อมจิตใช่ไหมล่ะอาจารย์ ก็ไปเหมือนกันไปสุราษฎร์อาจารย์ก็เลยไปหาผมที่จริงผมไม่รู้จักอาจารย์นะอาจารย์ก็ไปหาผมแล้วก็แบบไปทักผมในเฟซอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้รู้จักกันอาจารย์ก็ได้โทรมาได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ย้ำว่าผมไม่ได้เข้าหาใคร ความหมายนะครับผม อันนี้ เล่าให้ฟังนะครับ นะทุกท่านจะได้เข้าใจว่าจอนนี่มันหิวแสงหรือเปล่าโน่นเนี่ย สบายใจได้ผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมพยายามทำสิ่งที่มันดีให้กับประชาชนเท่านั้นแล้วความดีก็สนองผม ผมกล้าพูดเลยตรงๆสวัสดีครับ